สวัสดีค่ะนักเรียนคะเจอกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียกชื่อสารอินทรีย์นะคะ ในการเรียกชื่อสารอินทรีย์นะคะ มันก็จะมีอยู่หลาย EP ด้วยกัน แต่วันนี้เราเอา EP แรกก่อนนะคะ การเรียกชื่อสารอินทรีย์เราสามารถเรียกได้ 2 แบบด้วยกัน โอ้ยแมลงวันบ้านครูเยอะจัง เราสามารถเรียกได้ 2 แบบด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเรียกได้แบบไหนกันบ้างนะคะ มี 2 แบบที่ครูพูดไปคือแบบที่ 1 ก็คือชื่อสามัญ common name นะคะ อย่างที่ 2 เรียกตามระบบ IUPAC นะคะ ชื่อสามัญเราจะไม่มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน เราอาจจะเรียกตามชื่อตามสิ่งที่เราค้นพบหรือตามสถานที่ที่พบ อันนี้นักวิทยาศาสตร์จะเป็นคนกำหนดมาใช่ไหมคะ เขาค้นพบตรงไหนเขาก็จะเรียกตามชื่อสถานที่นั้นๆ แต่ถ้าเป็นระบบ IUPAC นะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับชนิดและก็สูตรโครงสร้างของสาร มันก็เลยทำให้เราง่ายแก่การจดจำ ซึ่งเราจะใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ IUPAC นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างเช่นในชื่อของระบบสามัญเนี่ย ระบบชื่อสามัญนะคะ อย่างเช่นตัวแรกเห็นไหมคะ เอทิลีน อย่างเงี้ย เอทิลีน ก็จะเป็นพันธะคู่ใช่ไหมคะ เอทิลีน อะเซทิลีน อะเซทิลีน ก็จะเป็นพันธะ 3 นะคะ โทลูอีน เราจะเรียกอย่างเงี้ยนะคะ ไวนิลคลอไรด์ ไวนิลคลอไรด์ ฟอร์มิกแอซิด อย่างเงี้ยนะคะ อะซิทิลดีไฮด์ เอทิลแอลกอฮอล์ คลอโรฟอร์ม อะไรเงี้ยนะคะ เราจะเรียกชื่อสามัญแบบนี้ที่นักเรียนอาจจะได้เคยได้ยินฟีนอล ยูเรีย อะซิโตน อะซิติกแอซิด โทลูอีน อย่างเงี้ยนะคะ เป็นชื่อสามัญ เดี๋ยวเราลองไปดู แต่ถ้าในระบบ IUPAC นะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์การเรียกชื่อสารอินทรีย์ออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นในชื่อของโครงสร้างหลัก Basic Unit นะคะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นคำลงท้าย ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นคำนำหน้านะคะ เขาก็จะเรียกตัวไหน เขาก็จะเอาคำนำหน้าขึ้นก่อน แล้วก็บวกด้วยโครงสร้างหลัก แล้วก็บวกด้วยคำลงท้ายนะคะ 3 ส่วนด้วยกัน การเรียกชื่อตามระบบ IUPAC นะคะ เราก็จะดูตามจำนวนคาร์บอนที่ต่อกันยาวที่สุดนะคะ ถ้ามีคาร์บอน 1 ตัว เราก็จะใช้คำว่า meth หรือ meth นะคะ ถ้ามีคาร์บอน 2 ตัว เราก็จะใช้คำว่า eth หรือ eth นะคะ ถ้ามีคาร์บอน 3 ตัว ก็จะใช้คำว่า prop นะคะ ถ้ามีคาร์บอน 4 ตัวก็ใช้คำว่า but but นะคะ 5 ตัว pent 6 ตัว hex 7 ตัว hept 8 ตัว oct 9 ตัว non 10 ตัว dec นะคะ 1 ตัว meth หรือ meth นะคะ ในระบบ IUPAC เราจะดูตามจำนวนของคาร์บอน ไปดู จำนวนอะตอมของคาร์บอนในโซ่หลักว่าแล้วแต่นะว่าในโซ่หลักนั้นเราก็ต้องดูเดี๋ยวครูจะสอนอีกทีหนึ่งว่าเวลาเราอ่านชื่อ เราจะทำให้มันเป็นโซ่หลักโซ่ยาวแบบไหน เราจะเลือกแบบไหนให้มันถูกต้องตามเกณฑ์นะคะ แต่ถ้าในโซ่หลักของจำนวนคาร์บอน1ถึง10 เราจะมีคำขึ้นต้น meth eth prop but pent hex hept oct non dec อันนี้คือเราจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็จำให้ได้เพราะว่าเราจะต้องอ่านชื่อนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นคำลงท้าย มันจะบอกให้เราทราบถึงชนิดของหมู่ฟังก์ชันในโมเลกุล เป็นสารประกอบประเภทใด เป็นสารประกอบประเภทอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวนะคะ อ่านชื่อสารประเภทอื่นๆ ยกเว้นแอลคีนแล้วก็แอลไคน์เหมือนแอลเคนโดนตัด e ตัวท้ายออกแล้วก็เติมคำลงท้ายของสารประเภทนั้น อย่างเช่น OL ONE อย่างเงี้ยนะคะ แอลเคน แอลคีน แอลไคน์ แอลกอฮอล์ คีโตน นะคะ เราดูคำลงท้ายของแอลเคนก่อน คำลงท้ายของแอลเคนเห็นไหมคะ ดูที่ช่องคำลงท้ายนะ มี ane เห็นไหมแอลเคน ene แอลคีน yne แอลไคน์ ol แอลกอฮอล์ one 1นะ one ก็คือคีโตนนะคะ ถ้า al al แอลดีไฮด์ OIC แล้วคะ แล้วก็ oic acid ก็เป็นพวก carboxylic acid นะคะ ATE เป็นเอสเทอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก OIC amide อย่างเงี้ย ก็จะมีตัวที่เราจะต้องจำนะคะว่าคำลงท้ายเขาใช้คำอะไรบ้างใน ลงท้ายกันนะคะ แล้วเราก็จะได้อ่านให้ได้ เราอ่านเป็นอ่านได้นะคะ นี่ที่ครูพูดไปตะกี้ แอลเคน ANE เห็นไหมคะ แอลคีน ENE นะคะ YNE แอลไคน์ OL แอลกอฮอล์อย่างเงี้ย AL แอลดีไฮด์ ONE คีโตน อะไรอย่างเงี้ย acid oic acid นะคะ พวก carboxylic acid อย่างเงี้ย ดูคำลงท้าย มันก็จะง่ายในเรื่องให้เราจำ ถ้าเป็นชื่อหมู่แทนที่นะคะ เป็นชื่อหมู่แทนที่เราจะเรียกว่าหมู่ แอลคิล นะคะ เป็นแอลเคนที่ขาดไฮโดรเจนไป 1 อะตอม เราจะนิยมเขียนแทนหมู่เหล่านี้ด้วยตัว R นะคะ หมู่ แอลคิล ก็คือหมู่ R เรียกชื่อหมู่ แอลคิล ด้วยแอลเคน เพียงเราตัด ANE ออกแล้วเติม YL แทนนะคะ ANE เราตัดออกแล้วเติม YL แทนพวกหมู่ แอลคิล นะคะ เมื่อกี้เมทใช่ไหมคะ แอลเคน เราตัด ANE ออก อย่างเช่นอันนี้เมทก็เป็นเมทิล เอทิล โพพิล นะคะ โพใช่ไหมคะ สาม พวกนี้ ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นคำนำหน้า คำนำหน้า เราก็จะเติมหน้าชื่อของโครงสร้างหลัก เพื่อที่จะบอกให้ทราบว่าในโครงสร้างหลักมีหมู่ฟังก์ชันอะตอมหรือกลุ่มอะตอมใดบ้าง มาต่ออย่างละกี่หมู่ และอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งใดในโครงสร้างหลักนะคะ ตำแหน่งของคาร์บอนที่หมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่ ต้องนับให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุด ต้องนับให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะคะ อย่างเช่นตัวแรก ก็คือสูตรเหมือนกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้สูตรเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ลองให้ตำแหน่งที่ 1 เพราะว่าเราจะนับหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่ต้องนับให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะคะ เราต้องเลือกสายโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุด ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 เราเรียงแบบนี้ แต่ตัวที่ 2 ตัวนี้เรานับว่าจาก 1 2 3 4 5 แล้วเราจะเลือกตัวไหน ถ้าเราเลือกตัวนี้ 1 2 3 4 หมู่ตำแหน่งคาร์บอนที่หมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่ ต้องนับให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุด แต่ตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่ 4 ใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยอยู่ในตำแหน่งที่ 2 เห็นไหมคะ แสดงว่าตัวไหนเราควรจะเลือกตัวไหน เราควรจะเลือกตัวนี้ถูกต้องไหมคะเราควรจะเลือกตัวไหน ตัวนี้ไม่เลือก เราควรจะเลือกตัวนี้ เพราะว่านับให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุด อันนี้ตำแหน่งที่ 2 แต่ตัวนี้ตำแหน่งที่ 4 นะคะ ให้หมู่ที่มีหมู่ฟังก์ชันเนี่ย หมู่ฟังก์ชัน OH อยู่ตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะคะ ถ้าในโครงสร้างหลักมีพันธะคู่อยู่ด้วย จะต้องระบุตำแหน่งพันธะคู่หรือพันธะ3ด้วย โดยกำหนดให้เป็นเลขน้อยที่สุดเพียงค่าเดียวนะคะ อันเนี้ยหมู่พันธะคู่ นี่พันธะคู่อยู่ตรงนี้ พันธะคู่อยู่ตรงนี้ เปรียบเทียบกัน ถ้าเราให้ตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ 1 2 3 4 5 ถ้าพันธะคู่ตัวนี้จะอยู่คาร์บอนตัวที่ 4 เลย แต่ถ้าพันธะคู่ตัวนี้จะอยู่คาร์บอนตัวที่ 2 ฉะนั้นตัวนี้เราไม่เลือก เราจะเลือกตัวนี้นะคะ พอได้ไหมนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้เราไม่เลือก ตัวนี้เราก็ไม่เลือก ถ้าในโครงสร้างหลักมีกลุ่มอะตอมซ้ำๆกันมาเกาะ ให้บอกจำนวนโดยใช้ภาษากรีก เช่น ม ก็คือ 1 เราก็มันจะไม่ค่อยมีอยู่แหละ ได ไต เตตะ เพนตะ ใช่ไหมคะ เฮกซะ เฮปตะ ออกตะ นะคะ โนนะ เดคคะ เนี้ย1 ถึง 10 นะคะ เราจะต้องบอกจำนวนด้วย ถ้าในโครงสร้างหลักมีกลุ่มอะตอมหลายชนิดมาเกาะให้เรียกชื่อเรียงตามลำดับตามอักษรภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้มีหมู่ฟังก์ชันอยู่กี่หมู่ หมู่ฟังก์ชันตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ 1 หมู่ หมู่ฟังก์ชันตัวนี้ 2 หมู่ เราจะต้องเลือก 1 2 3 4 5 6 เนี่ย ตัวไหน หมู่ฟังก์ชันจะต้องอยู่ในตำแหน่งคาร์บอนที่น้อยที่สุด เราจะเลือกแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 ถ้าตัวนี้หมู่ฟังก์ชันจะอยู่ 2 กับ 3 ถ้าตัวนี้หมู่ฟังก์ชันจะอยู่ 4 และ 5 ฉะนั้นเราจะต้องเลือกตัวที่ 1 ใช่ไหมคะ เราต้องเลือกตัวที่ 1 ทีนี้ เราจะอ่านยังไง เราจะอ่านยังไง ถ้าเราเลือกตัวนี้3ตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่2ที่มีหมู่ LQ เกาะอยู่ เราก็จะอ่านว่า3เอทิลนี่3 เอทิล เอทิลคืออะไร เอทิล เอคือ2ใช่ไหมคะ คาร์บอนตัวที่1คาร์บอนตัวที่2ก็เลยเป็น3เอทิลตัวนี้จบแล้วก็มาที่2 2 2อะไรคะ มีคาร์บอนตัวนี้ตัวเดียวก็เป็นเมทิล เมทิลแล้วไปนับโซ่ยาวเรามี6ก็คือเฮก เป็นพันธะเดี่ยวเป็นเฮกเซนอันนี้ก็เลยเป็น3เอทิล2เมทิลเฮกเซน นะคะตามนี้เดี๋ยวครูจะพาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะถามว่ามันอ่านยากไหมมันก็ยากถ้าเราไม่ทำความเข้าใจนะคะอันนี้ครูจะพูดในแนวกว้างๆก่อนเดี๋ยวครูจะพาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอันนี้เป็นสารประกอบที่เป็นวง เราจะใช้คำว่าไซโค นะคะเราจะใช้คำว่าไซโค และให้เริ่มนับคาร์บอนในวงที่มีหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่เป็นตำแหน่งที่1เสมอ นะคะหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่เป็นตำแหน่งที่1เสมอ เราดูตัวนี้ ตัวแรกเลยไซโคบิวเทน บิวคือ4ใช่ไหมคะคาร์บอนตัวที่1 2 3 4เห็นไหมก็เลยเป็นถ้ามันเป็นวงเมื่อไหร่เราใช้คำว่าไซโคนำหน้าแล้วตามด้วยชื่อนะคะไซโคบิวเทน ตัวนี้3คลอโรไซโคลเพนเทโนน3คลอโร3คลอโรตัวนี้เขาบอกว่า เริ่มนับคาร์บอนในวงที่มีหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่เป็นตำแหน่งที่1เสมอตัวนี้ต้องเป็นตำแหน่งที่1ที่2ที่3ที่4และที่5ตัวนี้3คลอโร ไซโคลไซโคลเพราะว่ามันเป็นวงมีเท่าไหร่มี5เป็นเพน มี หมู่ฟังก์ชัน double bond O ด้วย นะคะเป็นพวกคีโตนก็เลยเป็นเพนทานน ตัวนี้บ้าง ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่1 2 3 4 5 และ 6หมู่ LQ อยู่ตำแหน่งที่1แล้วก็เป็น1เมทิล เป็นวงไซโคลไซโคลตามด้วย จำนวนของคาร์บอนเฮกเซน อย่างเงี้ยนะคะเป็นตัวอย่าง ถ้าเราอ่านได้มันก็จะง่ายถ้าเราอ่านไม่ได้เลยก็จะยากนะคะ วันนี้ ก็ลองอ่านเดี๋ยวครูจะมาเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของการอ่าน ถ้าเราอ่านได้แล้วมันจะง่ายไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เราก็เขียนแล้วก็จดเอาไว้ในสมุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อคำถามอะไรนะคะ ที่นักเรียนอยากจะถาม นักเรียนก็สามารถถามได้นะคะ หนูไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนี้คุณครูช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหม ครูยินดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเอง เจอกันวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ